เหตุการณ์สุดช็อกที่เปลี่ยนชีวิต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นกับอันเนตเต แฮฟเกนสาวชาวดัตช์ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายใหญ่หลวงเมื่อเครื่องบินที่เธอโดยสารประสบอุบัติเหตุจนตกลงในป่าและเธอต้องเอาชีวิตรอดในสภาพที่ยากลำบากนานถึง แปด วัน โดยไม่มีใครอยู่เคียงข้างนี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความกลัวความสูญเสียและการต่อสู้เพื่อชีวิต การเดินทางสู่เวียดนาม ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนอันเนตเตและคนรักของเธอวิลเลมวางแผนจะไปใช้เวลาร่วมกันณเมืองตากอากาศที่มีชื่อเสียงของเวียดนามโดยการเดินทางด้วยเครื่องบินขนาดเล็กแม้ในใจของเธอจะมีความตื่นเต้นแต่ในเวลาเดียวกันก็มีความกังวลเกี่ยวกับการเดินทางด้วยเครื่องบินที่แคบเมื่อก้าวขึ้นไปบนเครื่องบินก็เกิดเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อ เครื่องบินตก ทันทีที่เครื่องบินใกล้ถึงสนามบินยาจางเสียงกรีดร้องดังลั่นมีอารมณ์ตึงเครียดและหวาดกลัวเกิดขึ้นเมื่อเครื่องตกหลุมอากาศอย่างฉับพลันในช่วงเวลานั้นอันเนเตวินเลมจับมือกันอย่างมั่นคงในขณะที่เครื่องบินตกลงอย่างน่าหวาดเสียวจนทำให้ทุกอย่างรอบตัวมืดมิดไป การพบเจอกับความจริง เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาในป่าจิตใจของเธอตกอยู่ในสภาวะช็อกร่างกายบอบช้ำจากอุบัติเหตุและโดนทับด้วยซากเครื่องบินในขณะนั้นเธอพบว่าคนรักของเธอเสียชีวิตไปแล้ว สิ่งนี้เรียกร้องให้เธอต้องเอาชีวิตรอดเพียงลำพังในป่า การเอาชีวิตรอด การต่อสู้ในป่าไม่ใช่เรื่องง่ายอันเน่เผชิญกับความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจสิ่งสำคัญที่สุดคือความสามารถในการมองหาน้ำและอาหารเธอเริ่มมองเห็นความงดงามของธรรมชาติแม้จะอยู่ในด้านที่น่ากลัวโดยมีวิธีที่จะรวบรวมและเก็บน้ำจากฝนมาใช้ การเติบโตจากวิกฤต ในขณะที่ต้องหาวิธีรักษาชีวิตอยู่ที่โดดเดี่ยวหัวใจของเธอก็กลับมามองโลกในแง่ดีมากขึ้น โดยง่ายๆว่าเธอเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงและยืนหยัดต่อสู้ผ่านความยากลำบากนั้นด้วยเพราะความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัว การช่วยเหลือ ในที่สุดชายจากหน่วยกู้ภัยได้มาถึงเพื่อช่วยเหลือเธอแต่การกลับเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงทำให้เธอรู้สึกสูญเสียในอีกแง่หนึ่งชีวิตใหม่หลังจากนั้นเต็มไปด้วยการต่อสู้กับความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนที่รัก สรุปและข้อคิด เรื่องราวของอันเนตเตเป็นการสะท้อนถึงความแข็งแกร่งในจิตใจและความสามารถในการเอาชนะความยากลำบากในชีวิตถึงแม้บางครั้งเราอาจต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตแต่การมองหาสิ่งดีๆในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดก็ยังทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ เมื่อได้อ่านเรื่องเล่าอันน่าทึ่งของเธอคุณคิดว่าคุณจะสามารถทำเช่นเดียวกันได้ไหมมันน่าสนใจมากในการสำรวจความคิดนี้ในความคิดเห็นหรือไม่